เมวังเมสุตังเอกังสัมยังพระเขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนีเมกะาเยตาตระโคพระเขาวาปเจวาคีเยพิโคอามันเตศิเทเวเมพิขเวอันตาปะพชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกามสุ กามสุขัลิกานโยโโคหิโนคามโมโปทุจิโกอนาริโยอนาทสารหิตโตโยจายังอาตกีลมาทานโยโคทุโคอนาริโยอนาทสารหิตโตเอเตเตปิขเวุโพอันเตอนนปะคามามาชิมาปฏิปทาต ตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจากุกรณียานการณีอุปสมายาภิญญาญาสามพุทธายเนปพานายสังวาตติกตธรรมาจะสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจากุกรณียานกรณีอุปสมายา อภิญญาสัมพธทยาณิพานายสักวัตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคเซยัทิทานสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมนัตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมา สัมาทิอายังโคสาพิขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจักุกรณียานการณีอุปสสมมายาภิญญาญาสัมพทธายเนปพานายาสังวาตติทางโคปานพิขเวทุขังอริยศัสจังชาติปิทุขัง ชาราปิทุขามารณะปิทุัาโสกปริเทวะทุคขโทมนัสุปายาสาปิทุคาอปิเยหิสามประโยโคทุโคปิเยหิเว็บประโยโคทุโคยามปิชังนลาภิตตามปิทุคาขังขิเตณปันจุปาทานาขันธาทุคา ทางโคปนภิกขเวทุขสมุทัยโยอริยสัจจังยายัางตันหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตรตาตราพินันทินเสยญธิทางกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปนภิกขเวทุขนิโรทอริยสัจจัง โยตัสายวตันหายาเสเสวิราคานิโรธทจาโคปฏติเนสะโคมติอนาลโยอิทังโคปนาพีเขเวทุคานิโรธาคามินีปฏิปัาอริยสัจังญยเมวาอริโยอาทางคิโกมาโคเสยัธิทางสัมมาทิฏฐิสัมมา สัมกับปูสัมมาวาจาสัมมากรรมนัตสัมมาอาชิวสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิทางทุกขัมอริยศจสันติเมีิพเขวีปเพอนันโนสุตสุธรรมเมีสุจากโขมอุทธปาทิญาณงอุทธปาทิปัญญาอุทธป ทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปนิทังทุขังอริยสัจจังปาลินเยยยันติเมพีขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคอุทปปาทิยานังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโค านิทางทูขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมียพขฆเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทธปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมียพิเวปุเพอน อนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิยานัอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขสมุทโยหริยสัจจงปหาตาพันติเมพีขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทปาทิ ญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทธปาทิอาโลโกอุทปาทิตามโคปานิทังโทขสมุทยโยอริยสัจจงปะหินันติเมียพิเวปุเพอานโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทธปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชาอุทธปา ทปาิอาโลโกอุทธปาธิทังโทคขนิโรโทอริยสัจติเมพีขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักภูอุทธปาธิยาหนังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปาณิทางโทคขนิโรโทอริยสัจ สังชาติกาตาพันติเมียเพีขเวพวูเพ,พ,พอนโนสุเตสุธรมเมสุจาคุงอุทธปปาธิยานังอุทธปปาทิปัญญาอุทธปปาทิเวชชาอุทธปปาทิอาโล อุทธปาทิตังโคปนิธังทขคนิโรโทอริยสัจสาชิกตันติเมียพิขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทธปาทิญาณงอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิทังทขคนิโรธคามเนีปฏิปทา ยัสาจจันติเมผีขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักโคุทปาทิยานังอุธปาธิ ปัญญาอุทปาธิเวชชาอุททปาธิอาโลโตอุทปาธิตังโคปนิทังทุขานิโรธนทขามิเนปฏิปัปาอริยสัจจังพาเวตาพันติเมเพีขวพเวภูเภานโนสุตเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาธิญาณงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิเวชชาอุท ทปาิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปาณิทังทุกขานิโรธคามมเนีปฏิปทาอริยสัจภาวิตันติเมียพิฆเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิววชาอุทปาธิอาโลโกอุทธปาธิยาวากี วันจะเมพิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวะทศกาลังยถาภูตังยานธาสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสเทวะเกโลเกสมารเกสพรมะเกสัสมณพระมณียาปชัยยาสเทวะม โนตสายาโนตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธโอปัญจัญญาสิยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตสาการังยาถาภูตังยานทาสนังสุวิสุทธังอโหสิอะถาหังภิกขเวสตเววเกโล สัมมาระเกสพรหมเกสสัมมนพรหมนิยาปัจญาสตทวมโนทายาโนตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธวปัญญญาสิงยาณจะปะนเมธาสนังอุทธปาทิอกูปาเมวิโมติอาญมันติมาชาตินาติธาเนปุนาภวติอิทธัมโวจะ ถ้เขาว่าตัมนาปัญจะวาคียาเพียคัวปเขวะตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปันาเวยากรณาสมิงพันยมาเนอายะสมโตโกนทันยาสวิรชังวีตมลังธรรมจากคูงอุทปาธิยันกินจิสมุทัยธรรมมังสาพันตังนิโรธธรรมมัน ติปวะติเตจะพระวตาธรรมจากเกภูมาเทวาสัทมโนสาเวสุงเหตัมพระวตาภารานสิยังอิสิปตนิมีคาาเยอโนตตรังธรรมจากังปวะติตังอาปฏิวติยังสมณีนาวาพระมณนนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพระ มุนาวาเกนทิวาโลกาสมินติภูมานังเทวาังสาทังสุตตวจตุมมหาราชิกาเทวาสาธรรมโนสาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานงสาทังสุตตวตาวติงสาเทวาสาธรรมโนสาเวสุงตาวติงสาว นังเทวานังสทธังสุตวายามาเทวาสาธมโนสาเวสุมยามานังเทวานังสาธังสุตววตุสิตาเทวาสาธมโนสาเวสุมตุสิตานังเทวานังสาธังสุตวานิมมานรติเทวาสาธมโนสาเวสุมนิมมานรติ นังเทวานังสัทังสุตตวะปรณิมมิตวสวัตดีเทวาสัทมโนสาวสุงปรณิมมิตวสวัตดีนังเทวานังสัทังสุตตวะพระมกายิกาเทวาสัทมโนสาวสุงพระมปริสัตชาเทวาสัทมโนสาวีสุงพระมปาริสัตชา นางเทวานังสาธังสุตวะปรัมมะปโรหิตาเทวาสาธรมโนสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสาธังสุตวามหาพระมาเทวาสาธมโนสาเวิสุงมหาพระมานังเทวานังสาทังสุตวะปริตาพาเทวาสาธมโนสาเว เสุงปริตาพานังเทวานังสาทังสุตตวาอปปมานาพาเทวาสาธมโนสาเวสุงอปปมานาพานังเทวานังสาทังสุตตวาอภัสราเทวาสาธมโนสาเวสุงอภัสรานังเทวานังสาทังสุตตวาปริตสุภาเทวาสาธมโน สาเวสุงปริตสุภานางเทวานังสาทังสุตวะอปมาณสุภาเทวาสาธรมโนสาเวสุงอปมาณสุภานังเทวานังสาทังสุตวะสุภกินนหกาเทวาสาธมโนสาเวสุงสุภกินนหกานางเทวานังสาทังสุตวะเวหผลาเทวาสา ธาธมโนสาเวสุงเวหภะพลานังเทวานังสาธํงสุตตวาอวิหะเทวาสาธมโนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสาธัสุตตวาอัตปาเทวาสาธมโนสาเวสุงอัตปานังเทวานังสาธัสุตตวาสุทัาสาเทวาสาธมโนสาเวสุงสุทธา สานังเทวานังสัทังสุตตวาสุทัสสีเทวาสัทธรมโนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทังสุตตวาอักมิทกกาเทวาสัทธรมโนสาเวสุงเอตัมพระขวตาภารานสียังอิสิปตเนเมขทาเยอนุตรังธรรมจากกังปวัตติตังอ ปฏิวัติยังสมณนนวาพรณเนนวาเทเวนาวาเมรนวาปรมุนาวาเกนจิวาโลกาสมินติอิติหเตนะคเนนะเตนะโมหเตนายาวาพรมโลกาสาอาภูคาจิอาญจะทัสสะหาสิโลกธาตุสามกรรมปิสามปะกรรมปิสามฝเวทิอ ปะมโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะควาอุทานังอุทาเนสิอัญญสิวัตโพโกณทันโยอัญญสิวัตโพโกณทันโยติอิติหิทังอาญาสัมโตโกณทันญาสัอัญญโกณทันโยตะ वेวันang <laughs> asieති